สวัสดีครับ Business Partner ทุกท่าน ผมสุภกิจ ติยะวัชรพงศ์ ในนามของบริษัท Computer Union Distributor Team ขอขอบพระคุณ Business Partner ทุกท่านสำหรับธุรกิจในปีที่ผ่านไป และผมขอถือโอกาสนี้อวยพรวันตรุษจีนในแบบ New Normal นะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรง ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ตั้งใจในปีฉลูที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับซินเหนียน快乐
ขอให้สุขสมปรารถนา มีแต่ความโชคดีครับ
ทรัพย์สินเงินทองมากมายนะคะ
มีความปลอดภัยตลอดทั้งปีนะคะ
คิดทำสิ่งใดขอให้ทุกอย่างราบรื่นนะคะ
กงซีฟาชัย ขอให้ร่ำรวยเงินทองพร่ำพร้อมด้วยโชคลาภ
เฮงเฮงเฮง ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขครับ
ค้าขายมีแต่กำไร
เงินทองไหลมาเทมา
ให้อายุมั่นขวัญยืนครับ
สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงค่ะ
ต้าจีต้าลี่ ขอให้ค้าขายเจริญรุ่งเรือง มั่งมีสีสุข ไม่เจ็บไม่จน
เฮงเฮงเฮง
จูหนิงปูปูเกาเซิง
ขอให้เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
ซินเจียยู่อี่ ซินนี้ฮวดไช้